ผู้รู้ปฏิจจสมุปบาทแต่ละสาย ถึงเหตุเกิดและความดับ ทั้งปัจจุบัน อดีต อนาคต ก็ชื่อว่าโสดาบัน ญาณวัตถุ เจ็ดสิบเจ็ด ภิกขุทั้งหลาย เราจักแสดงซึ่งญาณวัตถุ เจ็ดสิบเจ็ด อย่าง แก่พวกเธอทั้งหลาย พวกเธอทั้งหลายจงฟังความข้อนั้น จงทำในใจให้สำเร็จประโยชน์ เราจะกล่าวบัดนี้ ภิกขุทั้งหลาย ก็ญาณวัตถุ เจ็ดสิบเจ็ด อย่างเป็นอย่างไรเล่า ญาณวัตถุ เจ็ดสิบเจ็ด อย่างนั้น คือ ญาณคือความรู้ว่า เพราะมีชาติเป็นปัจจัย จึงมีชรามรณะ ญาณคือความรู้ว่า เมื่อชาติไม่มี ชรามรณะย่อมไม่มี ญาณคือความรู้ว่า แม้ในกาลยืดยาวนานฝ่ายอดีต เพราะมีชาติเป็นปัจจัย จึงมีชรามรณะ ญาณคือความรู้ว่า แม้ในกาลยืดยาวนานฝ่ายอดีต เมื่อชาติไม่มี ชรามรณะย่อมไม่มี ญาณคือความรู้ว่า แม้ในกาลยืดยาวนานฝ่ายอนาคต เพราะมีชาติเป็นปัจจัย จึงมีชรามรณะ ญาณคือความรู้ว่า แม้ในกาลยืดยาวนานฝ่ายอนาคต เมื่อชาติไม่มี ชรามรณะย่อมไม่มี ญาณคือความรู้ว่า แม้ธรรมัตถิติญาณในกรณีนี้ ก็มีความสิ้นไป เสื่อมไป จางไป ดับไป เป็นธรรมดา ญาณคือความรู้ว่า เพราะมีภพเป็นปัจจัยจึงมีชาติ ญาณคือความรู้ว่า เมื่อภพไม่มี ชาติย่อมไม่มี ญาณคือความรู้ว่า แม้ในกาลยืดยาวนานฝ่ายอดีต เพราะมีภพเป็นปัจจัยจึงมีชาติ ญาณคือความรู้ว่า แม้ในกาลยืดยาวนานฝ่ายอดีต เมื่อภพไม่มี ชาติย่อมไม่มี ญาณคือความรู้ว่า แม้ในกาลยืดยาวนานฝ่ายอนาคต เพราะมีภพเป็นปัจจัยจึงมีชาติ ญาณคือความรู้ว่า แม้ในกาลยืดยาวนานฝ่ายอนาคต เมื่อภพไม่มี ชาติย่อมไม่มี ญาณคือความรู้ว่า แม้ธรรมัตถิติญาณในกรณีนี้ ก็มีความสิ้นไป เสื่อมไป จางไป ดับไป เป็นธรรมดา ญาณคือความรู้ว่าเพราะมีอุปาทานเป็นปัจจัยจึงมีภพ ญาณคือความรู้ว่าเมื่ออุปาทานไม่มีภพย่อมไม่มี ญาณคือความรู้ว่าแม้ในการยืดยาวนานฝ่ายอดีต เพราะมีอุปาทานเป็นปัจจัยจึงมีภพ ญาณคือความรู้ว่า แม้ในการยืดยาวนานฝ่ายอดีต เมื่ออุปาทานไม่มีภพย่อมไม่มี ญาณคือความรู้ว่าแม้ในการยืดยาวนานฝ่ายอนาคต เพราะมีอุปาทานเป็นปัจจัยจึงมีภพ ญาณคือความรู้ว่าแม้ในการยืดยาวนานฝ่ายอนาคต เมื่ออุปาทานไม่มีภพย่อมไม่มี ญาณคือความรู้ว่า แม้ธรรมัตถิติญาณในกรณีนี้ ก็มีความสิ้นไปเสื่อมไป จางไป ดับไปเป็นธรรมดา ญาณคือความรู้ว่า เพราะมีตัณหาเป็นปัจจัยจึงมีอุปาทาน ญาณคือความรู้ว่า เมื่อตัณหาไม่มีอุปาทานย่อมไม่มี ญาณคือความรู้ว่าแม้ในการยืดยาวนานฝ่ายอดีต เพราะมีตัณหาเป็นปัจจัยจึงมีอุปาทาน ญาณคือความรู้ว่า แม้ในการยืดยาวนานฝ่ายอดีต เมื่อตัณหาไม่มีอุปาทานย่อมไม่มี ญาณคือความรู้ว่า แม้ในการยืดยาวนานฝ่ายอนาคต เพราะมีตัณหาเป็นปัจจัยจึงมีอุปาทาน ญาณคือความรู้ว่า แม้ในการยืดยาวนานฝ่ายอนาคต เมื่อตัณหาไม่มีอุปาทานย่อมไม่มี ญาณคือความรู้ว่า แม้ธรรมัตถิติญาณในกรณีนี้ ก็มีความสิ้นไปเสื่อมไป จางไปดับไปเป็นธรรมดา ญาณคือความรู้ว่าเพราะมีเวทนาเป็นปัจจัยจึงมีตัณหา ญาณคือความรู้ว่าเมื่อเวทนาไม่มีตัณหาย่อมไม่มี ญาณคือความรู้ว่าแม้ในการยืดยาวนานฝ่ายอดีต เพราะมีเวทนาเป็นปัจจัยจึงมีตัณหา ญาณคือความรู้ว่าแม้ในการยืดยาวนานฝ่ายอดีต เมื่อเวทนาไม่มีตัณหาย่อมไม่มี ญาณคือความรู้ว่า แม้ในการยืดยาวนานฝ่ายอนาคต เพราะมีเวทนาเป็นปัจจัยจึงมีตัณหา ญาณคือความรู้ว่าแม้ในกาลยืดยาวนานฝ่ายอนาคต เมื่อเวทนาไม่มี ตัณหาย่อมไม่มี ญาณคือความรู้ว่าแม้ธรรมัตถิติญาณในกรณีนี้ ก็มีความสิ้นไป เสื่อมไป จางไป ดับไปเป็นธรรมดา ญาณคือความรู้ว่า เพราะมีผัสสะเป็นปัจจัย จึงมีเวทนา ญาณคือความรู้ว่า เมื่อผัสสะไม่มี เวทนาย่อมไม่มี ญาณคือความรู้ว่า แม้ในกาลยืดยาวนานฝ่ายอดีต เพราะมีผัสสะเป็นปัจจัย จึงมีเวทนา ญาณคือความรู้ว่า แม้ในกาลยืดยาวนานฝ่ายอดีต เมื่อผัสสะไม่มี เวทนาย่อมไม่มี ญาณคือความรู้ว่า แม้ในกาลยืดยาวนานฝ่ายอนาคต เพราะมีผัสสะเป็นปัจจัย จึงมีเวทนา ญาณคือความรู้ว่า แม้ในกาลยืดยาวนานฝ่ายอนาคต เมื่อผัสสะไม่มี เวทนาย่อมไม่มี ญาณคือความรู้ว่า แม้ธรรมัตถิติญาณในกรณีนี้ ก็มีความสิ้นไป เสื่อมไป จางไป ดับไปเป็นธรรมดา ญาณคือความรู้ว่า เพราะมีสลายตนะเป็นปัจจัย จึงมีผัสสะ ญาณคือความรู้ว่า เมื่อสลายตนะไม่มี ผัสสะย่อมไม่มี ญาณคือความรู้ว่า แม้ในกาลยืดยาวนานฝ่ายอดีต เพราะมีสลายตนะเป็นปัจจัย จึงมีผัสสะ ญาณคือความรู้ว่า แม้ในกาลยืดยาวนานฝ่ายอดีต เมื่อสลายตนะไม่มี ผัสสะย่อมไม่มี ญาณคือความรู้ว่า แม้ในกาลยืดยาวนานฝ่ายอนาคต เพราะมีสลายตนะเป็นปัจจัย จึงมีผัสสะ ญาณคือความรู้ว่า แม้ในกาลยืดยาวนานฝ่ายอนาคต เมื่อสลายตนะไม่มี ผัสสะย่อมไม่มี ญาณคือความรู้ว่า แม้ธรรมัตถิติญาณในกรณีนี้ ก็มีความสิ้นไป เสื่อมไป จางไป ดับไป เป็นธรรมดา ญาณคือความรู้ว่า เพราะมีนามรูปเป็นปัจจัย จึงมีสลายตนะ ญาณคือความรู้ว่า เมื่อนามรูปไม่มี สลายตนะย่อมไม่มี ญาณคือความรู้ว่า แม้ในกาลยืดยาวนานฝ่ายอดีต เพราะมีนามรูปเป็นปัจจัย จึงมีสลายตนะ ญาณคือความรู้ว่า แม้ในกาลยืดยาวนานฝ่ายอดีต เมื่อนามรูปไม่มี สลายตนะย่อมไม่มี ญาณคือความรู้ว่า แม้ในการยืดยาวนานฝ่ายอนาคต เพราะมีนามรูปเป็นปัจจัยจึงมีสลายตนะ ญาณคือความรู้ว่า แม้ในการยืดยาวนานฝ่ายอนาคต เมื่อนามรูปไม่มี สลายตนะย่อมไม่มี ญาณคือความรู้ว่า แม้ธรรมัตถิติญาณในกรณีนี้ ก็มีความสิ้นไป เสื่อมไป จางไป ดับไปเป็นธรรมดา ญาณคือความรู้ว่า เพราะมีวิญญาณเป็นปัจจัยจึงมีนามรูป ญาณคือความรู้ว่า เมื่อวิญญาณไม่มี นามรูปย่อมไม่มี ญาณคือความรู้ว่า แม้ในการยืดยาวนานฝ่ายอดีต เพราะมีวิญญาณเป็นปัจจัย จึงมีนามรูป ญาณคือความรู้ว่า แม้ในการยืดยาวนานฝ่ายอดีต เมื่อวิญญาณไม่มี นามรูปย่อมไม่มี ญาณคือความรู้ว่า แม้ในการยืดยาวนานฝ่ายอนาคต เพราะมีวิญญาณเป็นปัจจัย จึงมีนามรูป ญาณคือความรู้ว่า แม้ในการยืดยาวนานฝ่ายอนาคต เมื่อวิญญาณไม่มี นามรูปย่อมไม่มี ญาณคือความรู้ว่า แม้ธรรมัตถิติญาณในกรณีนี้ ก็มีความสิ้นไป เสื่อมไป จางไป ดับไปเป็นธรรมดา ญาณคือความรู้ว่า เพราะมีสังขารเป็นปัจจัยจึงมีวิญญาณ ญาณคือความรู้ว่า เมื่อสังขารทั้งหลายไม่มี วิญญาณย่อมไม่มี ญาณคือความรู้ว่า แม้ในการยืดยาวนานฝ่ายอดีต เพราะมีสังขารเป็นปัจจัยจึงมีวิญญาณ ญาณคือความรู้ว่า แม้ในการยืดยาวนานฝ่ายอดีต เมื่อสังขารทั้งหลายไม่มี วิญญาณย่อมไม่มี ญาณคือความรู้ว่า แม้ในการยืดยาวนานฝ่ายอนาคต เพราะมีสังขารเป็นปัจจัยจึงมีวิญญาณ ญาณคือความรู้ว่า แม้ในการยืดยาวนานฝ่ายอนาคต เมื่อสังขารทั้งหลายไม่มี วิญญาณย่อมไม่มี ญาณคือความรู้ว่า แม้ธรรมัตถิติญาณในกรณีนี้ ก็มีความสิ้นไป เสื่อมไป จางไป ดับไปเป็นธรรมดา ญาณคือความรู้ว่าเพราะมีอวิชชาเป็นปัจจัยจึงมีสังขารทั้งหลาย ญาณคือความรู้ว่าเมื่ออวิชชาไม่มีสังขารทั้งหลายย่อมไม่มี ญาณคือความรู้ว่า แม้ในกาลยืดยาวนานฝ่ายอดีตเพราะมีอวิชชาเป็นปัจจัย จึงมีสังขารทั้งหลาย ญาณคือความรู้ว่า แม้ในกาลยืดยาวนานฝ่ายอดีตเมื่ออวิชชาไม่มีสังขารทั้งหลายย่อมไม่มี ญาณคือความรู้ว่าแม้ในกาลยืดยาวนานฝ่ายอนาคต เพราะมีอวิชชาเป็นปัจจัยจึงมีสังขารทั้งหลาย ญาณคือความรู้ว่าแม้ในกาลยืดยาวนานฝ่ายอนาคต เมื่ออวิชชาไม่มีสังขารทั้งหลายย่อมไม่มี ญาณคือความรู้ว่าแม้ธรรมัตถิติญาณในกรณีนี้ ก็มีความสิ้นไปเสื่อมไป จางไปดับไปเป็นธรรมดา ภิกขุทั้งหลายเหล่านี้เรียกว่าญาณวัตถุเจ็ดสิบเจ็ดอย่างดังนี้แล